ตกใจหรือยังไงบ้าง
ไม่ตกใจเลยหัวเราะก๊ากเลยครับ
เออมัน
หน้าก็ไม่ใช่แล้วครับ
เอออือฮึค่ะเราตอนนั้นคือเราอ่านข่าวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น
ก็แปลกใจคือแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันถึงดูแบบว่าเป็นที่สนใจของคนเพราะว่าจริงๆมันก็ดูไม่มีมูลและหน้าก็ไม่ใช่
อืม อืม อืมอือๆ เอออะไรอย่างงี้
โอ้เช็กไม่ได้หรอกครับผมว่าเพราะว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะก็แชร์ต่อๆกันมา
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วก็คือนั่งขำกันตอนวันนี้เพื่อนยังแซวอยู่เลย
เออ
เออที่ตอบ LINE ไปนี่มีชีวิตอยู่จริงเปล่า
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เห็นข่าว
ไม่มีอะไรครับก็เห็นแล้วเขาก็ขำๆแล้วรู้กันหมด
อืมค่ะหรือเพื่อนๆพอเห็นข่าวแล้วแบบมีโทรมาถามหรือแบบตกใจหรือยังไง
ไม่มีครับ คือถ้าเห็นรูปก็จะรู้เลย เห็นรูปเนี่ยจะมีอยู่อย่างเดียวคือส่งมาแซวแค่นั้นเอง
อืมค่ะมันรู้สึกว่ามันแรงไปไหมคะกับตัวเองที่แบบมันพาดหัวข่าวขนาดนั้น
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแรงครับ แต่แค่รู้สึกว่าแบบว่าเออ
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเป็นมุกแบบนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อื
เราก็รู้อะว่าแซวอาจจะเป็นอะไรที่มันเพื่อนๆแซวกันได้แต่แบบอืมเออแค่นี้เอง
ม อืมค่ะเรารู้สึกว่าเราแบบจะไปหาต้นตอหรือเอาเรื่องไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาดาราหลายๆคนน่ะเขาจะโดนกรณีนี้แล้วเขาก็จะไปแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาความจริงหรืออะไรเงี้ย
ไม่รู้นะผมไม่ซีเรียสนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆปกติไม่ได้รู้สึกว่าซีเรียสอะไรไม่ซีเรียสอะไรจริง
<laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติ
เหมือนคนเอารูปเราไปแต่งเป็นอะไรตลกๆแค่นั้นเองอะแต่นี่มันแค่เป็นข่าวแบบเอ๊ะ
อืม
จะตายทั้งทีต้องตายยากขนาดนั้นเลย <laughs> ยากไปไหมน่ากลัวด้วย
พี่ตุ้ยอยากฝากอะไรถึง
อืมอือ
ครับ
คนที่ทำไหมครับเพราะว่าดาราหลายๆคนก็โดนเหมือนกัน
จะให้ฝากอะไรอะครับผมว่าก็คนทำเขาก็คงจะนึกสนุกหรือเขาคงจะนึกอะไรที่แบบว่า มันไม่ดีอยู่แล้วอะ
อืมอืมค่ะ
เราจะไปหยุดเขาได้ยังไงอะก็ต้องบอกว่าคนที่รับสารเขาคงอาจจะต้อง
อืม
ดูดีๆว่าน่าใช่เปล่าอะไรอย่างงี้มั้ง
อืมค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เอาจริงเอาจังอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะทำเรื่อยๆหรือบางทีมันแรงขึ้นหรือบางทีมันกระทบหรือยังไง
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับผมไม่คิดว่าการเอาจริงเอาจังมันจะช่วยลดเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะจริตคนเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะมาอยู่ที่ตัวเองมากกว่าว่าก็เราดูแล้วเรารู้สึกไงก็เราถ้าเราดูแล้วเราขำๆผมไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ อืม
เพื่อนๆดูทุกคนก็ขำๆหมด
อืม
เรียกว่าข่าวนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับ ชีวิตพี่ตุ้ยเลยหรือยังไง
ไม่มีเลยครับ เอออาจจะโดนแซวมากขึ้นเท่านั้นเองไปเจอเพื่อนอ้าวยังไม่ตายเหรออะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<chuckles>